ขอบใจมากที่ต้องเหน็ดเหนื่อยทำงานในหมู่บ้านชนบท และต้องประสบปัญหาต่างๆมากมาย ขอให้ช่วยกันพัฒนาคนให้มีความฉลาด สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ จะต้องทำให้ชาวบ้านรู้สึกรัก และเชื่อถือว่าเราเป็นพวกเดียวกันกับเขา มีความปรารถนาจะช่วยเขาอย่างแท้จริง เช่น ให้ความรักช่วยเหลือเมื่อเดือดร้อน ทำงานให้จริงจัง ซึ่งต้องใช้ความพยายาม ความอดทนเป็นอย่างมาก พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นับตั้งแต่กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยได้ก่อตั้งขึ้น เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2505 เหล่าผู้ปฏิบัติงานชาวพัฒนาชุมชนทุกคน ล้วนตระหนักถึงความสำคัญของการเป็นตัวแทนแห่งภาครัฐ ในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของคนไทย จึงได้ดำเนินการบริหารงานตามกระแสการพัฒนาและสภาพการของสังคมในแต่ละยุคสมัย ให้สอดคล้องเหมาะสมกับความต้องการของประชาชนอย่างต่อเนื่อง โดยมีการกำหนดยุทธศาสตร์กรมการพัฒนาชุมชนในช่วงปีพุทธศักราช 2551 ถึง 2554 ดังนี้ การพัฒนาทุนชุมชน โดยมุ่งเน้นการเสริมสร้างความเข้มแข็งและพัฒนาประสิทธิภาพของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตให้นำไปสู่การจัดตั้งสถาบันการจัดการเงินทุนชุมชน การพัฒนาเศรษฐกิจของชุมชนให้เข้มแข็ง ด้วยการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ พัฒนากลุ่มโอท็อปให้มีศักยภาพทั้งทางด้านการผลิต การพัฒนาคุณภาพมาตรฐานสินค้าและการตลาด การเพิ่มขีดความสามารถผู้นำชุมชน ด้วยการจัดอบรมให้ความรู้ อันจะนำไปสู่การบริหารจัดการชุมชนได้อย่างเปี่ยมประสิทธิผล การขับเคลื่อนแผนชุมชน ด้วยการให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาของตนเอง ตรงตามความต้องการ และสอดคล้องกับวิถีชีวิตของแต่ละชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม ส่งเสริมการจัดการความรู้ของชุมชน โดยสนับสนุนให้ศูนย์เรียนรู้ชุมชนเป็นศูนย์กลางในการเก็บรวบรวมและพัฒนาองค์ความรู้ภูมิปัญญาของชุมชนด้วยตนเอง การเสริมสร้างขีดสมรรถนะองค์กร ด้วยการพัฒนาความรู้ความสามารถและความเชี่ยวชาญให้กับเจ้าหน้าที่ด้านการพัฒนาชุมชน ตลอดจนนำระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้สนับสนุนการปฏิบัติงาน ทั้งนี้กรมการพัฒนาชุมชนได้ดำเนินการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมของประชาชนในการแก้ไขปัญหาด้วยแผนชุมชนตลอดจนส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเพื่อให้ชุมชนมีความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจอันเป็นพื้นฐานสำคัญของการเสริมสร้างความสมัครสมานสามัคคีของคนในชาติทั้งยังมุ่งเน้นในการพัฒนาศักยภาพของเจ้าหน้าที่ในการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเพื่อประโยชน์ในการพัฒนาอย่างยั่งยืน ส่งผลให้กรมการพัฒนาชุมชนได้รับรางวัลและการประกาศเกียรติคุณอันภาคภูมิจากสถาบันต่างๆมากมายอาทิ รางวัลชมเชยการบริหารทรัพยากรบุคคลประจำปีพุทธศักราช 2551 จากสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน รางวัลคะแนนเต็ม หน่วยงานที่มีผลการดำเนินงานด้านการบริหารจัดการภาครัฐหรือ PMQA ดีเด่นประจำปีพุทธศักราช 2551 ด้วยความมุ่งมั่นในการปฏิบัติภารกิจเพื่อสนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกรมการพัฒนาชุมชนจึงได้น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการพัฒนาชุมชนจนได้รับการตอบรับและความร่วมมือในการดำเนินงานจากพี่น้องประชาชนอย่างกว้างขวาง กรมการพัฒนาชุมชนจึงจัดพิธีมอบรางวัลเพื่อเป็นเกียรติและเป็นกำลังใจให้แก่ผู้ร่วมปฏิบัติงานทุกคนที่ได้เสียสละทุ่มเทแรงกายแรงใจร่วมผลักดันและสร้างสรรค์กิจกรรมการดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรมโดยมีรางวัลเชิดชูเกียรติประจำปีพุทธศักราช 2552 ให้แก่ภาคประชาชนได้แก่ รางวัลพระราชทานหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขเป็นรางวัลเกียรติยศอันสูงสุดที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน รางวัลหมู่บ้านเขียวขจีดีเด่นเป็นรางวัลที่ได้รับความร่วมมือระหว่างมูลนิธิสถาบันราชพฤกษ์และกรมการพัฒนาชุมชน รางวัลสิงห์ทอง ขณะเดียวกันกรมการพัฒนาชุมชนได้มอบรางวัลอันทรงเกียรติให้แก่บุคลากรของกรมที่ปฏิบัติหน้าที่เป็นแบบอย่างอันดีและได้สร้างผลงานจนเป็นที่ประจักษ์ควรแก่การยกย่อง กรมการพัฒนาชุมชนขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนาและสร้างสรรค์ชุมชนให้เกิดความเข้มแข็งสามารถพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน ณ วันนี้กรมการพัฒนาชุมชนได้ย่างก้าวเข้าสู่ปีที่ 48 พวกเราชาวพัฒนาชุมชน ขอมุ่งมั่นสืบสานปณิธานองค์กรในการปฏิบัติงานด้วยความเสียสละทุ่มเทเพื่อพี่น้องประชาชนซึ่งเปรียบเสมือนรากหญ้าให้สามารถพัฒนาตนเองจนเติบโตเป็นรากแก้วที่สมบูรณ์ได้อย่างยั่งยืนสืบไป